สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแอนนาเตรียมย้ายประเทศทิ้งทุกอย่างไปอยู่ที่ที่ไม่มีใครรู้จักแอนนาวรินทร์วัตสังเตรียมย้ายประเทศลั่นทิ้งทุกอย่างไปอยู่ที่ที่ไม่มีใครรู้จักรับเครียดมากโดนวิจารณ์ขอบคุณทั้งคนที่สนับสนุนและไม่สนับสนุนโดยแอนนาได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่มที่เพจแอนคลับ เอฟ บี ระบุว่าที่ผ่านมาแอนนาดูแลคนมากมายรับงานไม่เลือกเพื่อทุกคนอยู่สบายแต่หลังจากนี้จบคดีแอนนาจะทิ้งทุกอย่างทั้งงานทั้งชื่อเสียงไปอยู่ประเทศที่ไม่มีใครรู้จักกับสามีก็เคลียร์จบแล้วต่อไปจะใช้ชีวิตเพื่อตัวเองบ้างที่ผ่านมาเครียดมากทั้งการโดนวิจารณ์เรื่องการรีแคปนางงามการทำงานชีวิตส่วนตัวเหนื่อยมากกับการเป็นคนในแสงถูกพิพากษาทุกวันก่อนสิ้นปีจะดับไฟทุกดวงทิ้งทุกอย่างขอบคุณทั้งคนที่ support และไม่ support ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ